กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ให้เบิ่งหอมเปย์ บ่มีบ่หอมเปย์ ตาเข้าครัวพี่น้อง ปิ้งเห็ด
หอมเปย์นะนิด
ปิ้งเห็ดป่นพี่น้อง ปิ้งเห็ดตำป่น ใกล้สิสุกเบิดแล้วแหละ อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงป่นเห็ดพี่น้อง คือเก่า
ป่นเห็ด
นี่เด้พี่น้อง ปิ้งสุกแล้ว พ่อตาป่น แซบๆ เด้อพี่น้อง มาล้างบ่ได้นะ ข้อยสิเอาไปเฮ็ด เอฟซีเพิ่นบอกว่าให้เอาไปเฮ็ดเสื่อ เสื่อมันข้อยสิไปขุดไว้ ขุดดินถมไว้ ถอกลงแล้วก็ถมไว้ พุ้นแหละ ข้างกอหน่อไม้พุ้นแหละ ให้มันออกปีหน้า มากินป่นเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง ตอนเที่ยงเด้อ ป่นเห็ดปวกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เออ เดินมาเด้อสุขสุข มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
แดดไปจับคนสิแห้ง
นี่แหละ คนสิแห้งอีกเด้อ สิชวนน้องคิดไปหาเห็ดเผาะอยู่
80% ของผืน
80% บ่นี่ มื้อนี้ โอ้ เอาอย่างหนักแท้เนาะบาด สิชวนน้องคิดไปหาเห็ดเผาะอยู่ ตอนแลงนางบ่ได้เข้าโรงเรียนเด้ ตำป่นเห็ดปวกคือเก่าพี่น้อง อาหารเที่ยง อย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน โอ้ย ปิ้งจะได้ดี
พฤษภา
แม่น
เบิดพฤษภาหนึ่ง
หึ
เบิดเดือนนี้แหละ มันเดือนหยังวะ
หอมหวนๆ เลยได้พี่น้อง หอมหวนๆ เลย เทดังหวนๆ เลย ปิ้งเห็ดปวก หอมคักหอมแน่
ออกมา
ตาจัดการนะ ผู้หื้อเสือใส่บ่ติ
ม่วนหอม
เกลือข่อยปิ้งบ่ได้ใส่เกลือหลายเด้อ
ดี ใส่มันสิเค็ม
ตาตำป่นเห็ด
ตำแจ่วบ่ได้ใส่เกลือเลยนะ นี่แหละ สองอย่างพอ
ป่นเห็ดปวก เห็ดปวก เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาจอมาเด้อ มากินนำกันเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ คุณป้ามาเด้อ คุณป้า บัวพันธุ์มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ป่นเห็ดปวกเด้อ อาหารบ้านเฮา ตำป่นเห็ดปวก พอดีแซ่บ พอดีแซ่บซั่น มา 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 มา
อ้าว พ่อตำเฮิงมันบ่แซ่บ
พ่อว่าซะ มาตาตำเฮิงบ่แซ่บ เอาพอดีนัวๆ ว่าซะ เรียบร้อย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ในแกงเห็ดปวกมื้อเช้า มันป่นเห็ด มันปวก แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ทั้งป่นทั้งแกง กินเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงเด้อ ป่นเห็ด
มา
เด้อ ชีดมาเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ
ว้าว ยำเลย โอ้ย นั่งสำหรับมันจะแป๊บแน่นะ
มาเด้อเคียด
ไผสอน
กินข้าวเอาแฮงไปหาเห็ดต่อได้นี่
ไผอยากยากมันน้ำหลาย
ก็บ่เป็นเนาะ
ก็มันอยากซิ่งไป อีพ่อไปเอาของเหล็ก มันอยากซิ่ง ป้าจะสายสายเนาะ ซิ่งนะ ใส่อยากจ้ำนะ <laughs> หน้าใหญ่ หน้ายาวใส่จ้ำเลยจ้ะ มืออยากไปมัน
มันได้เบิ่งเนาะ บ่บกเลยบ่
ดินยังบ่อิ่มน้ำอยู่เนาะ เพราะว่าคนตกตลาดเนาะ ดินมัน
บวมแล้ว
สิว่าบ่อิ่มน้ำ น้ำจนเป่งบ่อยากเบิด
มันสิบวมเหรอ
เดี๋ยวบุญลงมาเขียน
ให้กกอัน
มันสิตกอีก
ให้กกลำซิโน่หลายๆ นี่ แห้งในท้ายแห้งอย่างเงี้ย มันจะ
มันหักเอาเนาะ
มันถูไปเลย มันหลุดไปเลย
ลกออกเขาก่อน
หายเลยอัน กลางเทิงก็สิลกเนี่ย มันหลง
ลมไม่กลัวให้หน้าเนาะ ผมไม่ได้ว่าอย่างนี้
พวกมึงกินมะขาม หืม กินมะขาม หืม
โอ้ย
กินมะขามก็เห็ดปวก หืม เห็ดปวกกินบ่ กิน มันก็ไข่นะแล้ว
มันสิอยากข้าวบ่ หานมหานม
มันไม่สนใจ มันตกแท้ตกว่า ตอนนี้กันมาแม่เขาเดี๋ยวพอ10 มื้อ มันมาตกมันมาตกอยู่
มันสิบ้าจังมึง ต้องคนมึง
งามหน้าเลย
อยากกินน้ำไปสักหน่อย
ออกมาเล่นยางนี่เอง
อืมแล้วไปหู น้ำมันหู นอกกันสอดไปผมว่าไปหาลุมลงไปใส่มัน ตอนต้นมะเขือ ต้นมะเขือ หลับขึ้นมา
แล้วก็ไม่ลง
มันอยู่ไปไหนไม่จะมา มา
เมื่อยไหลแล้วเราเขาเนาะ เมื่อยไหล เมื่อยเขาเริ่มจ้าจังหวะเขาเริ่มเท่า ไม่ว่าเมื่อยไหล
ก็ถึงที่ได้กินนั่นสินะ
น้ำเต็มที่
แล้วมาปล่อยมันจะ
ก็ภายในภายในอยู่นา ได้ยินแต่เสียงของไทยอยู่นา
หน้าแบบที่ข้าวเลย
จ้ะ ตอนไทยหน้าบ่ว่าแสบถามว่า ให้เรื่อง
เขาจะวางเขา ถ้าวางเขา งานก็วางเลย
ไปหากระยอดเลย
วาง ไม่เหลือก็
ไปหา
เราไม่ได้
งานบ่เยอะเดิม
มันติดเครื่องหยอดเด้
จริงๆไอ้เครื่องหยอดมันก็ได้เหรอ
หน้าเขาร้อยในวังรุมน้องและหวานบ่
หวานเนี่ยบ่
วันให้หนึ่ง หากวันได้ให้หนึ่งพ้นมาหรือหยุด น้องฟ้าได้บอกว่าสิรับมาหรอ อืม บ่ไหว แล้วมันพูดเบิดไปเลย
นี่เหรอ
หน้าซุ่มแบะ หน้าทัดแสก หน้าบิด
ข้าวขาขาวเลย บ่เบิด วาง
ทำเอา
วางวาง
เอา
หน้ามือคือแม่ หน้าหมออยู่ที่แม่
ฟังงัวกินเสือหายคนก็บอก
จำเอาน้ำเฮาแหละ ชิมหาสอบนะแสง ถ้ามันหาบ่ได้แล้วงัวแนว
หน้าวานมันคือน้องเกี่ยวเลย มากู้ แล้วหนัก นั่นก็ชุบตัวนี้ก็ชุบจ้างไผดำจ้างไผเกี่ยวก็สิบ่มีผู้จะเกี่ยวเขาวาน
จ้างตัดเอารถ
ย่างได้ปลาเขาง่อยเลี้ยงกำเนี่ย เห็นว่าเฮ็ดมันเกินกำหนดมันทำบ่ได้ มันบ่ง่อยว่าไม่เรื่องเหลือตัด มันตัดง่ายเนาะ
แม่ชุมลามีอันรถตัดเขา
โอ้ย แม่
เราตัดเหียสะไปเลย มันก็บอกขามันก็มุนเนี่ยครับ มันก็มุนมันก็เงาก้อนมันก็ขาด มันก็บอกขาก็ เข้าเหีย
ลาแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขสุขคน